สบายดีพี่น้อง
เอาหลอดไฟมาหลอดไฟติดลงก่อนถ่ายเป็นหลักฐานเนี่ยมันบ่ครบก็บ่ได้อะแจ้งทางห้างเขา
อ่า
ได้มากเลย
ใส่มาแล้วพี่น้อง
นอนด้วยล่ะ
ไปไป
เอ้ย
นอนจะเถื่ออะไรเดือน
มันนอนแต่เช้า
หากระดานเถื่อหนึ่งนี่เถื่อที่สองนี่ฝืนฝืนฝืน
เออที่เช้าก็นอนไหม
เริ่มแล้วนี่
ฝืน
เริ่มแล้ว เริ่มนอนเถื่อเดียวแหละ
อืมจะเรียกกันแล้วบ้านนี้
เฮ้ย แว่น
คุ้มให้เพิ่นนอน
นอนนอนท้องเชื่อนอน
อ่าเถอะ
ลูกหาดองดองเลยลูกเป็ดก็บินกับเป็ดผม
ไฟซ่อนหลุมเพิ่นสิขึ้นไปติดตั้งเองเพิ่นเพิ่นว่าโอ้ยะอู้อ๋อเป็นอันนี้เนาะ
จะถึงรีโมทสิลอง
นี่หมูอดบ่เด่น
นี่สิลองให้เบิ่ง
เปิดเปิด
อันนิ่งนิ่งไปตามมันน่ะเลยบ่
เออมันมีหลุมนี่ได้เฮาก็นิ่งนิ่งนิ่งไปแล้วแหละ
อืม
เราต้องใส่กาวอยู่บ่
บอกมันว่างโลด
เอาไปว่างไว้หรอบ่
เออว่างโลดบ่ได้ใส่กาว
มันเป็นทำเข้าไปอยู่เนาะ
เอาลองเบิ่งป
อืม
โอู้สีเขียวเมื่อกี้นี่งาม
อืม
หมดจึ้งก็ได้บ่
มีเบิด ได้อยากได้สีหยังได้เบิดนี่จะหมดไว้
อ๋อ
โอ้ อืมทีนี่
ของหำหน่อยสั่งมา
มีเบิด
ให้มันเปลี่ยนสีเด้อ
ออโต้ตัวเดียว
มีจักสีนี่
หลายสี
สีเขียว สีแดง
อาทีนี้
สีม่วงบ่ตัวนี้
อืมสีม่วงเนาะ
สีนี้ก็งามเนาะ
ย้อนสามสี่สี่สี่
ทำไมมันสามสีหนึ่งวะ
อืมว่าจังนี้แหละแล้วว่าถ้าทานอ่อน แล้ว
อ๋อก็จะมีจะไปอยู่
เอาตายแล้ว สิไปติดตั้งเองเพิ่น
ทานรีโมทกับบุตรนี่แหละ
เฮ้ยจิบได้ก็เจอดเลยแต่ได้ยังไงมันอยู่พี่บ่กองกบกูมันอยู่ไหน
อ้าว เอาเมื่อกี้เจ้ายังได้อยู่
เอ๊ะ หึ
นี่สีนี้ก็งาม
กดให้มันเปลี่ยนเองมั้ง
แดงตัวใดว่าออโต้มันจริงออโต้มีอยู่
อืม
เด่นเป็นเอง
เป็นเองมันอืม
มีสี่สี
อืม
โอ้ยอดไฟ
ยามกลางคืนนี่สิงามอยู่
ไฟ นั่นก็คือมันจะหุงแห้ง
น่ะเจ้าหัวแล้วก็สิรับแล้วนะ
อืม
เปลี่ยนแล้วได้เจ้าหัวเลย
แม่ได้ยินเสียงหมูเว้านำบ่
สิขึ้นไปติดตั้งกันนี่บ่
เขาบอกปาก
ยังบ่ทันตอบ
บ่ปากนำบ่
หึ
บ่ปากนำบ่มันใหญ่เอ้
ยังบ่ทัน ต่อไป
จะมาเขาช่วยเขาช่วยนะเกี่ยวอย่างจับอย่างต่าง
ต่อไปลงมาใส่อันสวิตช์ตึง แต่ผมยังไข่อันนั้น
ช่วยช่วยนะป่าเกี่ยวหมากก็
เออมีสีขาวนะแม่
ใช่
ตรงไหนเออมันหุงจึงทั้งเราก็เปลี่ยนไป
มีขาแพงหรือยัง
อืมเด้
มันแดงแบบนี้
เออ
วาบมาสีม่วง
สีม่วงนี่กลางคืนสีงาม
อืม
มีสินี้
วาบมาสี
โอ้เมื่อกี้
ผู้
เวิบมาสีเขียว
คักบ่ถูกใจบ่
โอ้
ถูกใจแห้งว่าซะ
คือใจแห้ง
ชี้มา
สั่งมา
อันเวลาเปิดเพลงมันสิเปลี่ยนอยู่บ่เนาะ
ชี้มา มาเพื่อน
บอก
ชี้มา
บ่เกี่ยวเนาะ
หน่อยมึงก็ได้กระโดดสะบัดหน่อย
ลุมไฟ มันบ่ได้ไฟจังหวะเสียงเพลงไฟลุม
ฮะ มันคือโพดแต่ประวัตินะ
ไปติดหลุม
เปิดภาพอันบ่เนื้อได้สิเปิดภาพบ่
จี้เขาพอ
ตัวเขาแล้วก็เอากลับมาเต้นบ่
เอาไปจี้บ่ไอ้จี้ก็พอเหี่ยวบ่เอ้ยฝุ่นดึงสายอู่ขยันขยันอยู่อืมมื้อแรงพู้นแหล้วเนาะสิได้ติดตั้งนี่
โอ้แดดอ่อนแหละนกมันหามยังขึ้นไปก่อนมาหาขึ้นขาขึ้น
ห้ามลงมันสิห้ามลงสอยมัน
เคลียร์สะ ก็บอกว่าเคลียร์ออกมาแล้ว
อืมคือไปติดตั้งเลยไปทำความสะอาดแล้วก็จั่งอันนั้นเลย
นี่แต่คือเป็นเจ้ามาเหี่ยปากเหี่ยคอมันเพื่อน
ลองไปติดตั้งมื้อแลงพู้นแหละพี่น้องเอ้ยสิออกมาเป็นจั่งใด
น่าดีๆกว่าที่แซ่บ มึงดึงหามาดึงอีก
ช่วงค่ำพู้นแหล้วจั่งขึ้นบ่หลังคาก็สิขึ้นบ่ได้ติจะสิขึ้นหลังคาบ่ติ
บ่ได้ขึ้นไปยัง
โอ้กระเป๋า
เออบ่ได้ขึ้นเนาะ
เอาขามาหน่อยคือไปตั้ง
มาหน่อยไปเอามาคือไปตั้งเลยก็ต่อเขาเขาต่อไว้ให้แล้วสายมา
อืมต่อสายมาให้แล้วใครแล้ว
นี่ก็ตัดตัวนี้ ตัดตัวนี้เลยก็ต่อเขาสายไฟอันนั้นเฮาแล้วก็ตะกอนเคียนก็
อืม อืม
นั่นเลยออมเลย
อืม
22เมตรตะกี้ถึงบ่ถึงถึง
ถึงอยู่ติ
ก็เอามาตั้งครัวมาตำข้าวปุ้น
ทำเองเลยมัน
ตำเอง
มันคือว่ามันหาวมันคือมันนี่อีกแล้วอ้าวเดี๋ยวนี้ใหญ่
ตำซั่วข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ยตำข้าวปุ้นอย่างเดียวเลย
ซื้อมาแต่บ้านคึมพี่น้องเอ้ยจักส้มบ่ส้มเนาะ
บ่เจ้านี่โอเคอยู่ได้เรื่องอยู่
อืมขาวจั๊วะเลย
อืมบ่เป็นตาแซ่บตัว มาเด้อพี่น้องนี่ตำข้าวปุ้นฝีมือเฮาเองตำเองแซ่บเองต้มปลาแกงปลาคือเก่า
พี่น้องเอ้ยข้าวเที่ยง
สบายดีพี่น้องไอ้แคทอย่างนี้เนาะกินข้าวเด้อกินข้าว
เอาไงกินข้าวเด้อ
โอ้ยหีบอุ้ยดึงๆอยู่
เอาผักนั่นบ่นะ
อืม
มาแล้วค่ะกินข้าว
มาเพชรตำข้าวปุ้น
มา มาพูดมา
เด้อไปเอาไปให้แล้วนะแม่
ก็ยังบอกให้ป้อนก็ยังบอกผู้พวก
เอาไปแล้ว เอาไปตั้งอยู่
นะกับผัวเฮ็ดเวียกเมียก็ป้อนไปนำแล้วเนาะกินไปนำป้อน
เด้น่ะหมา
เอาระบบอีกนะเอาบ่
เนี่ยก็ให้ยื้อๆป้าภาษี
เราจะกินแห้งอะ
เออมากินอยู่พี่เรือสิ
มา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 ขึ้นมาที่ตะกระปุ้นนี่
เอามา
เอาพักก่อนเอาไปหานไว้นี่ก่อน
โอ้
หัวค่ะแม่
ไปแกงหน่อไม้มื้อนี้ตัวเที่ยงมื้ออื่นกินแกงหน่อไม้เด้อตัวเที่ยงมื้ออื่นเด้อ
มื้อ เออไม่กินแกงมาใหม่เด้อ
บ่ต้องเมื่อได้แกงหน่อไม้ให้กินนี่
ซุ่มเด้อ ประชุมสิประชุมแกหนูใหม่
ไปซุ่มแกงหน่อไม้มื้ออื่น
ดึงเงินผ้าห่มออกเลย
แต่ละผัดทั้งเสร็จนะ
หัวอีก
ว่าแล้วทำไมไปหยอกมาที่แล้วก็หัวอีก
โอ้โมอยากลูกหวานนี่
อยากลุกแล้วหยอกลายแล้ว
เอาน้ำแล้ว
อืม
โอ้
ยองได้ตีเรายองได้ยองจับ้
โอ
สวัสดีพี่น้องมาแล้ว
เอาเข้า
อืมสวัสดีพี่น้องข้าวเที่ยงี
สวัสด
ที่ข้าวเที่ยงหรือที่ข้าวบ่าย
มาเด้อไอเนื้อเด้อ
จักจังว่าเข้าอีจังรถจุดจังยาวอยากยอมเลยนะไปหอบ
หิวเผาอะหิวเผาอะ
ไปหอบที่
ต้นยาแล้วก็ไปปั่นไปปั่นก่อนเดี๋ยวนี้นี่
แดดจนสิไหม้ก็พวกกับพวกว่าฮ้อน
เนียนอลีโลว่าเพิ่นสิมาบ่มาจักเทื่อ
บ่ตกดอก
เขาจะกินแต่พวกเหรอ
ไผเอ้ย
มา
ไอ้เดี๋ยวนี้ปะ
หืม
เขาไปสอนอยู่ไส
หมอดำให้หมอได้กินก็จะซื้อเอา
โอ้ย
ไว้ฝนตกของเขา
จะ
อืม
เขาจะซื้ออยู่ใช้ทางล่างฮะบ่อึดบ่หัวโอ้
แม่บักเต้ซื้อมาบ่จักหักแหละ
อืม อืมแกง แกงไฟเลย
อืม
เขาจะกินอะไรเถื่อนเฮ็ดปวกก็จะกินแหละ
อืมโลสองแสนห้าโลหะโลหะแสน
บริเพศบ่ได้ดอกแต่ที่เขาตำ
โลหาแสนบ่บ่แมันสามบ่
โลหาแสนกับแม่บักเต้ซื้อ
อืม
อืม
ภาษาเราเองก็ห่วย
อืม
โอ้ยไปไปจะมาก็เฮ้ย
จะหายอยู่ดอก ให้หาเราก็ให้กินดอกว่าสิว่า
เอาคันว่าสิตายงอกๆอยู่เพิ่นกินแล้วบ่ตายเฮาสิโซซื้อมาให้กินอยู่เฮา
จะเลิ่นบ่
โอ้ยฉันจะกินไส้กรอกอย่างสีเทาบ่
อืมโลหาแสนก็สิลองอยู่
หาคุ้มใจแล้วเนาะพอได้กินก็บ่ตายพอจะต่อชีวิตขึ้นมาอีก
หากินยามมันออกกินมันจะให้ปวกบ้านเฮาไปเลย
มันยังแต่ยังแรกเนาะอดจะรอก่อน
ไปหามาหุดแม่นล่ะ
ไปชาวบ้านชุ่มกับแห้งแล้งเหมือนกันนะ
น่ะ
อะไรเถอะ
โอ้ยตกพอสำนีมันก็แห้งแรงแห้งคือเก่าแล้วเนาะมันก็ตกทำได้สองสามมื้อ
มันบ่ตกกูมือเด้วันสมือตกสองสมือตกคือ
เบิ่งแดดตอนนี้เนาะ
ไม่เผามานำทางโอ้ย
ปลาลูกเข้ากินอะไรเลย
กินกัน
ก็มักกินชมหัวเนี่ยใคร
อืม
ถ้าร่ำแต่งัวเผา
เอาไปกินบ่
อืม
เอาพิษพยานเฮา
อืม
อืม
งัวเผากินหัว
กินได้เลย
ล่ำจะเป็ดค่ะ
เป็นพิษเป็ด <laughs> อย่างคือเป็ดนี่นะ <laughs> พิษแต่พิษอย่างคือเป็ดนี่วันนี้เธอกินก็พิษเนื้อหนึ่งก็ได้
มันแม่มันผิดเนาะ
อืม
ถ้าได้พิษเลยพิษเลย
อืมพอกินกับเป็ดนะมื้อนั้นแค่
แจ่วลงจับบ่
เอามาเสร็จ อืม
เป็ดบ้านเฮานี่บ่
อืม
เป็ดเข้าตารางน่ะ
เป็ดบ้านเฮาอะนะ
อืม
เป็ดในตารางน่ะตัวนั้นมาภูเขาตัวนั้น
อย่างเป็นเปะเลยที่อยาก
จักสิไปทางใดมาบ่เป็ด
เอาไปผูกไปชื่อแต่
เออขอเอาลูกจะเถื่อ
ทาแล้วกินข้าวก็ทำเนาะ
อืม
มือมันยัน
เป็ดกับพีด
มือมันเห็น
เอาเจ้าก็กินได้เฉยถึงจะ
กินตั้งแต่เมื่อออกไพ่
หรือว่าค่อยไปกิน
อืม
เข้าไปผูกแขนน่ะ
เจ้าเมื่อไพ่แล้วเจ้าคิดเนี่ยจะไปจันน้ำ
อืม
ก็ผูกแขนเชิญนะแต่ว่า
อืม
เป็ดนะหรือว่าอันใด
อืม
อืม
หรือว่าคือเพื่อนบ่หรือว่าย่อเพื่อนบ่
กินแต่มื้อ ยังเพื่อนหนูบ่ได้กิน
คันหูละยุด
อืม
อืมเราบ่กินเลยนะ
จะไปกินลำ
แล้วเนี่ยเส้นบักกองดอง
แม่เขากำเนี่ยบ่มือนะ
มันนำเขากามที่เอา
กินข้าวกล้ำกับพริกอันตา
เขาก็กระพิษ
ตาตาไปเลย
อืม
ตามั่วเลย
กินคำเดียวตามัว
แต่เอ็กเนี่ยคิด
เฮาผัดจะถูได้
น้ำลำไส้นี่คือ
กินได้เคยบอก
อยู่ในท้องนี่คือไข่เนี่ยในหัวนี่ก็นักเขาว่าคนยาน้ำน้ำยาจอกหนึ่ง
ออกมาแต่ไพ่นั้น ออกออกมือแรกโลด ผู้ใหญ่ใจดีว่าซื้อหน่อไม้ไหลไปใหายดีตลาดเอาไปใหายนะ
อืม
อืม
โทรใหายอันเออพันเขามาเอาใหายป่าเก่งตามแม่มินี่แม่มินี่ว่ามึงบ่ยันคันมึงก็กินหน่อยแล้วมันสิเป็นหยังแกงหน่อไม้
อืม
น้ำแกงหน่อไม้ไหล
บ่เป็นหยัง
อืม
ว่ามีบุญได้เติบ
อืมหน่อยหน่อยโพด
ตักก็รู้แล้วกับปุ่นตักไปจักอยู่มันหยัดเนาะอ่ามันบ่เนาะ
อันมาพิษปลาอหยังบักต้นเอาขึ้นมานะนี่ได้อยู่
โอ้
บักต้นเอาขึ้นมาแต่คลองวางมาใหญ่โซ่นะ
ปลาคง ปลายางมือ
อืม
มันเป็นอะไรโตโตมันนะ
สบายบ่จ้ะ
ปลายังเอ่ย
สบายบ่
ป้าก็บอกว่า
ป้ากระบอกป้าบักบ้านบอก
ปลาหยัง บ่บ่แมันปลาของบ้านปลาตัวน้อยๆนี่แหละเขาแกงใส่กันกับปลาขาว
อืม
อีนี่ก็กินให้อีนี่นะบ่เป็นหยัง
ไปเป็น
มันแห่งกับลูกน้อยกว่าเฮาแหล้ว
มันเป็นจ้ะ
แต่ละคนมันโลกบ่คือกันเนาะ
อืม
ขยะไปขยะมา
อืมจามน่ะวันจีมาจีมานักห่วงก็
ผักค้ากับกินได้ปะจ๊ะ
ราคานะคันมันหอมนะกินโลด
อืม
ฉันเห็น
มันยังยากๆอยู่
อืม
แต่มันเห็นเลยไปไกลๆบ่
อืมอีซื้อนะมันพิษได้กูมื้อนะมันยังพิษ
มันคันเริ่มพิษเลยคันพิษเทื่อหนึ่งเลยก็ต้องใกล้ก็ได้
มันก็พิษอยู่ฉันแล้วเฮ้ยมันจะมันสิเศร้า
มันได้กินมันยังไปโลดอีซุยนะ
คือกินก็วิ่งหัวโลด
อืม
น้องคนน่ะลูกจึงใหญ่ก็ยังพิษอยู่ยังพิษนะ
ตกแกงมาหอม
เธอเดียวแหละเฮานะขึ้นไปจอบมีใหญ่อยู่ปักซองลงมาเกือบบ่ฮอด ลงมาสั่งให้พ่อบังห้ามต้มน้ำให้ไปหุ้มแล้วเบาหยุ่งแล้วโอ้ยกูพิษกรรม
อืมต้มยังมัน
หุ้มหวาน
บางทีอาม่าเด้
อืม
บ่ได้ปลูกไว้แต่มันเป็นใบอะไรได้บ่
ใบน้อยๆไปคือใบไม่ให้
บ่ได้ถือว่าเข้าไปเลยเบาแหว่งโลด
อืม
อืม
ห่มปงออกมาห่อนๆแล้วมาต้มโอ่งหุ้มเบาโยดโอ้ยกูพิษกรรมว่ะ
ว่าเหือเอาออกเลย
อืมเธอเดียวมาแล้ว
ใช่แม่กับผู้จักครับตลอดปีกรรมนะแต่กูเป็นหยังเอ๋บ่บ่
อืม นักหัวน่ะหลอดตลาดบางทีพาหลอดตลาดกระบมวนให้แม่ซ้อนอุ้มมาค้ำให้
อยู่มีแห้งเรื่อยๆเลย
ช่วงนั้นจักจักปีเออจักเดือนจักปีช่วงนั้น
มันได้ปีปลายนะได้หักปลายกับท่านในลายดอก
ประมาณเดือนนี่แหละ
หมอผัดยังอ้วนเด้ลูกนะแม่ก็เริ่มบ่ไหวห่างกายบ่ไหายแม่ซ้อนอุ้มให้เฮาแน่วะแล้วก็เอาไปอุ้มรอตลาดให้
มันสิเป็นเรื่องเป็นวิ่งเลยเนาะนะ
เป็นคือบ่มีแห้งนี่ป้าลอยนะ
มันลอยก็
มาลองซองแข่งบ่ว่า
แล้วพ่อเขาจังตายเฮาอ่ะ
ง่าย
อืม
ข้างแข็งเลย
โอ้ยยกตีขึ้นมาอันนี้บ่แม่นหยังเด้อพี่น้องผักแห้งชุบน้ำ
อืม
ใจมัน
เวลาลูกลมมันพัดแล้วมันสิเย็นทางในนะไว้ทางนอก
ก็ทำได้อยู่ได้
เพราะว่าอากาศมันปัดมันมันอากาศร้อน
หมออยากลูกหมออยากลูก
พังอยู่
มันให้อันนี้ให้แน่นอนถึงคันบ่ใส่นะพาเดียว
บ่แซ่บบ่ตำกระปุกนี่คือบ่เคยกิน
บ่ทันกินให้กินข้าวซะก่อน
อืม
ที่เขาให้มันช่องซะก่อนเถอะ
เออกินสดเช้าบ่ายมันก็บ่ว้าวปานใดจะให้เวลาพูนนั่นกินซะก่อนคำใหญ่มาโดดแล้วหัวบ่ทันเคยหลารถไถมาแปลงเนาะ
ต้องเสมอที่จะเอาได้
โอ้ยดีใจอยู่โอ้ยดีดีได้ได้ได้เลย
อืมกันเห็นไปสองนะยิ้ม
เออ
อืม
ไป เดี๋ยวแม่ไปล้างมือก่อนแม่อิ่มแล้ว
นอนเพื่อนกับมุน
หึ
ลงไปมือเช้านี่ไปนอนได้อย่างว่ามันเบรกบ่อยู่ใช่บ่
บ่บ่อยู่
แล้วไปเขาอัน ไปเขาป่าบ่
หึ
เขาป่านะบ่เอ้ยมือเช้านี่นะ
โอ้ย
ไปเป็นคนขับบ่เนี่ย
ไปบ่ซิน
โอ้ย มาจะคุยกัน
เห็นแต่เอาหัวขึ้นมา ป้าให้เฮือนหลดแน่
ข้อหักก็บอก
คอมันสี
มันหงัดกันเนาะ
คอเฮือนมันสี
อะดีนี่
ก็เลยบอกแม่ว่าแม่ถ้าเรามาเอาเฮือนมันก็หายแต่เฮือนเฮือนเด้ออันของเฮาผัดอันตีนหนาบ่มีลม
ไม่ออยเป็นอะไร
กินข้าวเด้อจ้อย
ใส่มันแตกข้างในอะ
มาย่างมานี่ดูไปยังไง
เห็นนะ ว่า
อืม
ไปเลขสองเนี่ย
จักเต้าเท่าไอ้สอม
ตัวใหญ่เนาะ
มันก็รวยแหล้วเตาละเสาเอ็ดสอบ
ฮะก็ได้เครื่องนี่แหละแล้วก็ได้
อืม
ไอ้สอบกับแม่อยู่ดอก
หืม
นี่คือทานเงินอย่าเบิดเนี่ย
เงินเงินยัง
เงินผัดไปหับมาเบิดแล้วบ่
ยังยังมีอยู่เงินยังสิได้อยู่เงิน เออนั่นเราก็ยังกินไปจุ่มไว้
เห็ดแล้วนะ หาเองกินเองนะ
เงินเสียงกูเป็นหาสอบกูบ่
โอ้โห
หกสอบกู
มามาเอา
มีแต่รถเข็นนี่แหละ
เห็นอะไรสะเอ้าอืมเขาเรียกยังไปสอมรถ
เราจะอยู่เพื่อนเหรอ
อืมลมหอย
รักเอาอยู่บ่
มาวันยังใส่อยู่
หืม
หัวยังแก่อยู่
บัดแกก็แกบัดนอนก็นอนมา
จะเติมน้ำมันให้เล่าเลยเออ เติมน้ำมันให้เล่าแล้วก็แก้ทานไปส่งแล้วแล้วก็ไปส่งแล้วเลย
อยู่เพื่อนเหรอ
อืมมันก็ใกล้กันอยู่เนาะ
เออ
ไปส่ง
ไปส่งทานแล้วก็
ยิ้มเข็มยิ้มเข็ม
ส่งแล้วแล้วก็ไปส่งแล้วเลย
ยิ้มมันบ่จากดูนอนแท้เฮ้
นอนแล้วมันชื่นเลยนอนเป็นอูแล้วมันชื่นเลยวันนี้ตอนรอบค่ำบ่เริ่มสินอนนะ
มันจะจ้องห่างหกหกโมงสี่โมงไป
มันนอนถึงสบายดีพี่น้องกินให้เบิดเด้อพูดนะ
อืม
อย่าเบิดเด้อเดี๋ยว
พอกันใหม่พี่น้องเลยนี่น้อยเอ๊ะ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 。